วันนี้เราจะมาจัด tier list ตัวร้ายในประเด็นภาค Alien Force ตัวไหนจะโหดที่สุด และใครจะเป็นตัวที่กากที่สุดในคลิปนี้ และคลิปนี้จะสนุกและฮาขนาดไหน ไปดูกันได้เลยครับเอาละครับวันนี้ผมก็ได้ทำการจัด tier list ตัวร้ายในประเด็นภาค Alien Force ซึ่งก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เพราะเราอยู่กับ เอ็กซ์ ไนน์ โอ อีกเช่นเคย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเดี๋ยวตัวแรกเราเริ่มจากตัวไหนดี
ผมว่าเอาไวร้ายหลักของภาคนี้เลยดีกว่าพี่ไฮบริด
แม่จัดมาก็ตึงเลยไฮบริดเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวที่จัดค่อนข้างยาก เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยบางตัวมันโหดกว่าวิวแก๊กหรือบางตัวมันก็แบบโดนเบนต่อยไม่กี่ทีก็ร่วงแล้ว รวมไปถึงมันจะมีกองทัพ ดี เอ็น เอเลี่ยนซึ่งก็จะแยกย่อยออกไปอีก แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะจัดโดยรวมโดยใช้คำว่าไฮบริดไปเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงแล้วกันว่าจะให้มันอยู่เท่าไหร่ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น ดี เอ็น Alien เนี่ยเอาเป็นกองทัพก็ได้คิดว่าควรจะอยู่สักเท่าไหร่
ผมให้ประมาณ A เลยพี่ ผมคิดว่ายังไงถ้ามาเป็นกองทัพอ่ะมันก็โหดอยู่แล้ว เพราะอย่าลืมว่าพวกดินเอเลี่ยนอ่ะมันก็คือเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมที่อยู่บนดาวนั้น และโดนซีโนไซด์ควบคุม ถ้าเกิดว่าประชากรในดาวดวงนั้นอ่ะมันก็จะหายไป และเป็นกองทัพให้กับดินเอเลี่ยน
อันนี้ก็จริง คิดสภาพว่าคนทั้งโลกเนี่ยกลายเป็นกองทัพของมันหมด แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็คือโหดกว่ามนุษย์ดั้งเดิมอีกคืออยู่ A แล้วมากันเป็นล้านตัวนี่ก็โอเค อันนี้เข้าใจได้อ่ะแล้วถ้าเกิดพวกไฮบริดระดับกลางๆอ่ะอย่างเช่นพวกที่แบบสู้กับเบนไม่กี่ทีแล้วก็แพ้อะไรเงี้ย
ผมคิดว่าระดับ B อะพี่ พวกไฮบริดระดับกลางๆ คือมันก็เหมือนกับคนเนี่ยแหละพี่แบบมีทักษะการต่อสู้นู่นนี่นั่น บางตัวก็สู้อ่อนบางตัวก็สู้เก่ง แต่ความสามารถทางกายของมันอะของพวกเผ่าพันธุ์ไฮบริดอะผมมองว่ายังไงมันก็เหนืออยู่แล้ว เผลอๆพอๆใกล้เคียงกับฮิวมังกาซอยด้วยซ้ำมันวัดกันที่ทักษะการต่อสู้ล้วนๆเลย
แล้วถ้าไฮบริดเราแบบผู้นำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือหมายถึงผู้นำที่ไม่ไม่ใช่นั่งอยู่ในสภานะ อันนี้คือพวกผู้นำที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่าหรือมากกว่าวิลแก๊กในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าจะดันมันสักเท่าไหร่ดี
โอ้ผมให้ A เลยพี่ ก็เปรียบเทียบเหมือน skill คนนะพี่ ผมก็ยังเปรียบเทียบเหมือนคนเหมือนเดิมนะแบบให้เห็นภาพกันง่ายๆ เหมือนคนที่มีทักษะการต่อสู้หรือว่าเก่งมากขึ้น ต่อให้คนนั้นมันจะเก่งแค่ไหน แต่ว่าถ้าเจอเจอมาเป็นกองทัพอย่างเงี้ยเป็นร้อยคนเป็นพันคนอย่างเงี้ยก็สู้ไม่ได้ใช่ปะล่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไฮบริดมันแบ่งแยกย่อยระดับชั้นเนี่ยเยอะมาก มันตัวหน้าตาคล้ายๆกันแต่บางตัวคือกากมาก ไปจนถึงแบบเป็นสุดยอดของเผ่าพันธุ์ตัวเองเลย นอกจากตัวที่มันมีความแข็งแกร่งระดับวิลแก๊กแล้วเนี่ย มันยังมีกองทัพที่สามารถทำลายดาวได้เลย ยานหนึ่งลำของมันเนี่ยสามารถยิงดาวทิ้งได้ แล้วมันมากันเป็นพันลำ ถ้าเกิดมันมากันขนาดเนี้ยยกทัพมาหมดเลยอ่ะ คิดว่าควรจะอยู่สัก tier ไหนอะ
โหแน่นอนอยู่แล้วพี่ระดับ tier S เลย ผมคิดว่าไฮบริดอ่ะมันเก่งเพราะว่ามันมีทั้งกองทัพมีทั้งการวางแผนในการทำลายนู่นนี่นั่นแผนของมันอ่ะก็กินขาดแล้วพี่อย่างเกิดถ้าเกิดมันแพ้สงครามขึ้นมาอย่างเงี้ยที่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ไฮบริดเคยใช้อ่ะพี่จะไประเบิดโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรเงี้ยคือทั้งอาวุธทั้งการวางแผนผมมองว่ามันอยู่ tier S อยู่แล้วอ่ะ
อืมถ้ามาทั้งเผ่าพันธุ์อย่างเงี้ยสมควรแล้วครับที่อยู่ tier S ถ้าอย่างนั้นเราก็เอาขึ้นไปเลย เปิดมาก็ตึงแล้วนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับแร็กนาร็อกเองคิดว่า <laughs> ตัวนี้ควรจะอยู่สัก tier ไหนอะ
ก่อนที่จะ tier ผมอยากถามพี่เติ้ลหน่อยผมไม่แน่ใจเรื่องเนี้ยคือแร็กนาร็อกเนี่ยสรุปแล้ว มันคือคนที่ฆ่าพ่อเควินจริงๆหรือว่าเป็นแค่ความทรงจำปลอมที่โดนใส่หัวเควิน
จริงๆมันควรจะเป็นความทรงจำปลอมเลยไอ้แร็กนาร็อกเนี่ยมันอาจจะมีความผิดเป็นอาชญากรอยู่แล้วไอ้เรื่องความทรงจำเนี่ยต้องไปที่ภาค Omniverse ก็คือตัวของเซอร์แวนติสเนี่ยมันได้ใส่ความทรงจำปลอมให้ปู่แม็กแล้วก็เควินรวมไปถึงหลายๆคนเลยเพื่อให้จดจำสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งพ่อของเควินที่เป็นช่างประปาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นจะให้ถามแบบว่าไม่ได้ไปค้นข้อมูลแบบลึกนะคิดว่ามันต้องไม่เคยทำแล้วมันก็ไม่รู้จักเควินด้วย
พอพี่เติ้ลพูดแบบนี้ผมก็นึกเลยพี่คือตอนที่ผมดู Alien Force เรื่องแรกเนี่ยผมก็สะใจนะที่เควินได้แก้แค้นแต่พอดู Omniverse จบอ่ะผมรู้สึกสงสารแร็กนาร็อกกว่าพี่คือแบบโอ้โหอยู่ๆก็มาซวยเพราะว่าความทรงจำปลอมอะไรเงี้ยตายไม่รู้ตัวเลย
อันนี้คือถ้าเกิดเรานับในช่วงของ Alien Force ที่ยังไม่มีการใส่เรื่องความทรงจำปลอมเนี่ยไอ้แร็กนาร็อกนี่ก็คือเขาก็วางแผนจะให้มันฆ่าพ่อเควินจริงๆนั่นแหละแต่พอมันไป Omniverse ปุ๊บเขาเปลี่ยนรองอย่างนี้กลายเป็นว่าแร็กนาร็อกกูแตกฟรี
<laughs> เฮ้ยจริงพี่
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องพลังกันบ้างพลังของมันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการปล่อยลำแสงแล้วก็พละกำลังที่อาจจะเหนือกว่าหรือพอๆกับเควินนี่แหละถ้าเกิดความสามารถมันมีประมาณเนี้ยคิดว่าจะอยู่สัก tier ไหนใน list เนี้ย
อืมผมให้ B นะพี่ผมว่าโอเคเลยพลังมันอะอยู่ระดับกลางๆเลยไม่ได้เก่งเกินอ่อนเกินอะไรเงี้ยที่ผมคิดว่าหนึ่งในสาเหตุที่มันแพ้ก็เพราะว่าบทของเควินด้วยแหละที่อยากให้ชนะตัวนี้
ถ้าถามว่าพลังมันเยอะมากไหมก็ไม่ มันไม่ใช่แบบว่าระดับวิลแก๊กหรือเซอร์สแกอะไรอย่างงี้ มันมาตัวเดียวอ่ะเหมือนทำงานคนเดียวฉายเดี่ยวอะไรอย่างงี้ อาจจะไม่ได้ตึงมากมาย ก็อยู่ B ก็สมควรอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับด็อกเตอร์แอนิโมอืมไม่สิ ภาคนี้เราต้องเรียกเขาว่าดีวอยเพราะว่าเขาทำการเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไปอยู่ในมิตินอลเรียบร้อยแล้ว แล้วเกิดเอาพลังของตอนที่เป็นดีวอยเนี่ยคิดว่าอยู่สัก tier ไหน
โอ้ผมให้อยู่ระดับ tier A เลยนะพี่อยู่ในมิตินออะอย่างโหดเลยแต่ว่าเรื่องพลังอะผมอยากให้พี่เติ้ลช่วยอธิบายให้ละเอียดหน่อยแบบว่ามันเป็นยังไง
ไอเรื่องพลังของดีวอยเนี่ยรู้สึกว่าจะมาจากเครื่องกำเนิดในมิตินอลนะรู้สึกเป็นเครื่องที่แบบมันเจาะมิติได้อะไรเงี้ยแต่เรื่องพลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันไปดูดพลังอะไรมาจากไหนนะแต่ถ้าเกิดดูที่ความแข็งแกร่งของมันแล้วเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าโหดกว่าด็อกเตอร์แอนิโมแบบปกติคือมันไม่มีทางเก่งขนาดนี้ได้อะและแถมมันไม่ได้เก่งเพราะว่ามันควบคุมสัตว์มันเก่งที่ตัวมันเองด้วยถ้าเกิดจะอยู่ A เหรอกูว่าได้อยู่นะถือว่าโหดอยู่เพราะมันมีกองทัพพวกนูวอยการ์เดียนอยู่ด้วยแต่ถ้าเกิด A เนี่ยผมอาจจะมองได้ว่า A ระดับท้ายๆแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้คิดว่าไง
เห็นด้วยนะพี่ผมคิดว่ามันมีตัวที่มันดีกว่าด็อกเตอร์แอนิมอลอีกเยอะเลย
อย่างนั้นก็เอามันขึ้นไปเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับ Serpent แล้วคิดว่าตัวเนี้ย <laughs> ควรจะอยู่สัก tier ไหน
เอ้ยเราอาจจะประมาทมันไปเปล่าพี่ไอตัวเนี้ยมันดูกากก็จริงนะแต่ว่าอย่าลืมนะพี่มันทำให้เควินกับเกวนตึงมือได้เลยผมให้มัน C แล้วกันพี่
อืมก็จริงว่ะเออเพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่มันสู้กันเนาะมันสามารถแบบทำลายโลกของเกวนหรือสามารถเหวี่ยงเควินได้แบบชิวๆจนต้องรอเบนเนี่ยมาช่วยตอนเบนมาเนี่ยมันกากมากแต่พอตอนมันสู้กับเควินกับเกวนเนี่ยมันดันแบบโหดอย่างกับ last boss อันนี้ก็อยู่ C ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ เอามาอวยเบนล้วนๆเลยตัวนี้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับ Incursean อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเราจะนับทั้งเผ่าพันธุ์เลยนะ ไม่ใช่นับแค่ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่าความแข็งแกร่งของมันเนี่ย มันก็จะมีการแยกย่อยระดับไปอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกัน ถ้าเกิดถามว่า Incursean ถ้าสมมติมาตัวเดียวเนี่ย มีแบบอาวุธอะไรพร้อมเนี่ย คิดว่าควรจะอยู่สัก tier ไหน
โอ้ผมให้ tier D เลยพี่ มันไม่ได้เก่งนะพี่ เอาง่ายๆคือแบบผมรู้สึกว่ามันอาจจะเก่งกว่าคนนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคนมันมีทักษะการต่อสู้อะผมว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้ว
แล้วก็สมมุติว่าถ้าเจอกับปู่แม็กนี่ก็ไม่ไหวเลย
ไม่ต้องถึงมือปู่แม็กหรอกพี่ ผมว่าเอาแค่แบบพวกอัศวินอมตะอะไรเงี้ยก็อยู่แล้ว
จริงๆมันมาเดี่ยวๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะคิดถึงบูแฟกแล้วกันแต่อ่อนกว่านั้นอีกนะคือบูแฟกโหดกว่าเผ่าพันธุ์ปกติของมันซึ่งตัวเก่งๆของเผ่าพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีแค่จักรพรรดิมิเลียสกับอ่าไอเทยาคือในภาคนี้เนี่ยมันโผล่มาแค่ไม่กี่ตอนไม่ได้แบบโชว์อะไรมากมายเนาะนอกจากตอนที่มันทำลายดาวให้ดูเป็นขวัญตาแล้วถ้าเกิดจะยกมันมาทั้งกองทัพเนี่ยคิดว่าควรจะอยู่ตรงไหนดีอะ
ผมคิดว่าผมให้ A เลยนะพี่ คือก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถึงมันจะดูกากก็จริงนะ แต่ว่าพอมันมารวมตัวกันเป็นกองทัพอะไรเงี้ย แล้วดูจากความบ้ามันดิเหมือนที่พี่เติ้ลพูดไปเมื่อกี้ที่มันทำลายดาวตัวเองเพื่อแย่งชิงอำนาจกันใช่ปะล่ะ มันถึงขั้นทำลายดาวตัวเองอะดังนั้นแบบเวลามันไปลุกรานดาวดวงอื่นอะแล้วมันยึดดาวดวงอื่น แล้วก็ขู่ว่าจะทำลาย คือมันไม่ได้แค่ขู่อะมันจะทำลายจริงๆเลย มันถึงขั้นแบบทำลายดวงดาวผมก็เลยให้มัน A ดีกว่า เป็นรองไฮบริดกองทัพอาจจะสู้ไฮบริดไม่ได้ก็จริง แต่ผมคิดว่าผมมาเป็นกองทัพแถมทำลายดาวได้ด้วย ผมให้มันแบบแบบนี้แหละถือว่าโอเคแล้วแล้วพี่เติ้ลคิดว่าไงบ้าง
A เหรอว่ามันน้อยไปวะถ้าเกิดจะพูดกันจริงๆอ่ะกองทัพมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไฮบริดหรอกแต่ว่าการที่ยานลำหนึ่งของมันเนี่ยสามารถยิงดาวพังได้เลยนั่นหมายความว่ายานลำหนึ่งอ่ะมันก็ถือว่าสูสีกับไฮบริดพอสมควรนะแล้วพลังเผ่าพันธุ์ของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้โหดเท่าก็แน่ละมันแพ้ไฮบริดทุกด้านอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดจะมองว่ามันอยู่ A เนี่ยผมว่ามันน้อยไปควรจะอยู่สัก S แต่ก็อยู่หลังไฮบริดอ่ะไม่คิดว่าไงบ้าง
จริงๆผมคิดว่าอีกปัญหาหนึ่งของพวก Incursean นะพี่ คือกองทัพของมันมันคือมันไม่มีดาวบ้านเกิดอะพี่ มันต้องอาศัยอยู่บนยานแล้วก็ล่องลอยไปเรื่อยๆทำให้กองทัพหรือทรัพยากรมันมีจำกัด มันต่างจากไฮบริดที่ว่ามีทั้งดาวบ้านเกิดแถมไปยึดดาวดวงอื่นเพื่อเป็นทรัพยากรได้อีกด้วย เพราะผมคิดว่าถ้าแบบสู้ศึกนานๆอะยังไงกองทัพ Incursean มันก็เสียเปรียบเสมอพี่ เหมือนพี่จำได้ป่ะที่มันจะพยายามจะไปยึดดาววิลแก๊กอะแล้วพวกคนในดาววิลแก๊กอะต่อต้านขึ้นมา มันก็ตึงมือเลยนะพี่ ใช้เวลานานเลยต้องถึงขั้นที่แบบอาทยาต้องไปหาวิลแก๊กเพื่อฆ่าจะได้ตัดขวัญกำลังใจประชาชน ผมคิดว่า Incursean อะเสียอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องทรัพยากรไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ถ้าจะมองอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้จะให้มันชนกับไฮบริดโดยตรงไงคือเราจะวัดกันใน tier เนี่ยว่าแบบเฮ้ยกองทัพมันพอจะอยู่ระดับไหนได้บ้างซึ่งถ้าอยู่ A แล้วมากันเป็นกองทัพมันยังได้แค่ A เนี่ยผมคิดว่ามันจะดูถูกไปหน่อยไงก็อย่างที่ผมบอกว่ายาลำหนึ่งมันยิงดาวระเบิดได้นะถ้าเป็นผมผมจะให้สัก S แต่ว่าไม่ได้ใกล้เคียงกับไฮบริดเท่าไหร่ไหนๆก็พูดถึงแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็มาที่อันดับต่อไปก็ต้องเป็นวิลแก๊กถ้าเกิดวิลแก๊กที่มันไปดูดพลังมาตอนเนี้ยมันควรจะอยู่สัก tier ไหน
พลังอย่างกับซูเปอร์แมนเลยตัวนี้ แต่เอาจริงๆอะต่อให้มันไม่ดูดพลังผมคิดว่ามันก็ยังโหดอยู่ดีอะแถมเป็นผู้นำกองทัพอีกผมให้มัน S อยู่แล้วพี่ตัวเนี้ย
อืมอันนี้ก็เห็นด้วยเลย ถ้าเกิดอยู่ S เนี่ยควรจะอยู่หน้า Incursean หรืออยู่หลัง
ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงด้วยพี่มันมีอยู่สองช่วงใช่ไหมพี่คือช่วงที่ช่วงแรกที่มันกลับมาคือมายึดดวงดาวต่างๆตามกฎการต่อสู้กับอีกช่วงนึงที่ได้ Omnitrix มาช่วงที่ได้ Omnitrix มาผมคิดว่าวิลแก๊กเนี่ยเป็นคนที่แบบทรงพลังที่สุดในจักรวาลและให้อยู่หน้าไฮบริดเลยแต่ว่าถ้าแบบแค่แบบตอนฝึกชิงพลังใช่ไหมพี่ผมให้อยู่หน้าอินเคอร์เชียน
เออว่ะมันก็น่าคิดเว้ยแต่ถ้าเกิดเราจะนับรวมเนี่ยพี่ว่าเราอาจจะต้องนับช่วงที่มันไม่ได้เอา Omnitrix มาเพราะว่า Omnitrix มันได้ถืออยู่สองตอนเองถ้าเอาช่วงปกติของมันอะ
งั้นผมให้ให้มากกว่าอินเคอร์เชียนแล้วกันเพราะวิลแก๊กก็มีทั้งกองทัพมีทั้งแบบตัวผู้นำที่ทรงพลังต่างกับอินเคอร์เชียนที่ผู้นำไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่
เดี๋ยวเราต้องอธิบายความสามารถของวิลแก๊กในตอนนี้ก่อนคือวิลแก๊กอ่ะบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีพลังอะไรเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนาะนอกจากพละกำลังกับความเหลี่ยมแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งความเหลี่ยมกำลังสามารถบินได้สามารถปล่อยเลเซอร์ได้สามารถพ่นลมได้มีอาวุธดาบที่สามารถสะท้อนลำแสงรวมไปถึงโล่แล้วก็อุปกรณ์ที่สามารถทำให้จับต้องเผ่าพันธุ์ของไอโตนิวไลท์ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ของโกสต์ฟรีกได้นั่นหมายความว่ามันแทบจะมีครบทุกด้านเลยในตอนนี้ไม่น้อยเลยนะพลังเนี่ยจริงๆมันจะมีมากกว่าที่ผมพูดอีกนะซึ่งด้วยความที่มันมีพลังขนาดเนี้ยถ้าคนเดียวไปถล่ม Incursean คิดว่ามันจะไหวไหม
มันเยอะไปพี่ผมคิดว่านะผมคิดว่าอย่างน้อยอ่ะมันสามารถซัดได้สักร้อยตัวพันตัวอะไรยังไม่ตึงมือมาก
แต่จริง Incursean ภาคเนี่ยมันดูไม่ค่อยโหดหรอกมันแทบไม่ได้โชว์อะไรมากอะถ้าเกิดจะไปดูจริงมันต้องดูภาค Omniverse เนี่ยตอนนั้นคือมันโชว์แบบเต็มที่เลยเมื่อเราพูดถึงวิลแก๊กแล้วก็จะขาดคนนี้ไปไม่ได้กับไซฟอนไอคิดว่าลูกน้องเนี่ยควรจะอยู่สัก tier ไหน
ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างออกเนี่ยแบบเหลี่ยมเยอะมีแบบการวางแผนแถมเป็นพวกขี้ประจบอีกด้วยพี่เน้นแนวเอาตัวรอดจริงๆภาคเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นแค่แบบลูกน้องที่ซื่อสัตย์ของวิลแก๊กอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเราดูถึงภาค Omniverse ที่อาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะแค่แบบกล่าวถึงเฉยๆถึงนิสัยมันคือนิสัยมันค่อนข้างที่แบบเป็นผู้นำด้วยแต่ว่ามันมันเลิกจะจงรักภักดีกับวิลแก๊กผมคิดว่าให้มัน B ดีกว่าพี่คือทั้งแผนการทั้งความฉลาดของมันอะไรเงี้ย connection มันก็ถือว่าดีอยู่พี่เต้นคิดว่าไงบ้าง
มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็คล้ายๆลูกพี่มันนะอาจจะมีอุปกรณ์ยิงเลเซอร์แล้วถ้าเกิดไม่ใช้อุปกรณ์เนี่ยมันก็บินได้กับเอ่อสามารถต่อยกับ Ultimate Spider Monkey ได้ง่ายๆเลยถ้าอยู่ B ก็โอเคนะอ่ะอาจจะให้อยู่หน้า Ragnarok ด้วย ถ้าอย่างนั้นเราก็มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับ เซเว่น เซเว่น คิดว่าไอ้ตัวนี้ควรอยู่สัก tier ไหนดี
โอ้ไปอยู่หลังแลนล็อก tier B เลยคือดีกรีมันถึงเป็นระดับนักฆ่านะแต่ว่าก็ทรงเดียวกับฟิกฟิกเลยพี่แพ้พวกเป็นง่ายเกิน
จริงๆ Ragnarok เนี่ยก็ถือว่ามันไม่ได้กากนะคือมันก็แบบสามารถต่อสู้ได้แบบถือว่าตึงอะแต่ เซเว่น เซเว่น นี่ก็ถึงมันจะดูไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นนักฆ่ามีอุปกรณ์ลูกเล่นมากมายมากกว่าแต่ว่าถ้าจะสู้กันจริงๆเนี่ยตามในเรื่องมันก็ไม่ไหวนะโดนตบง่ายๆเลย แล้วถ้าพูดถึง เซเว่น เซเว่น แล้วเนี่ยก็จะขาดตัวนี้ไปไม่ได้กับแครปทรงเดียวกันนะครับนักฆ่ารับจ้างเหมือนกันจริงๆก็รู้จักกับซิกซิกด้วยเหมือนกันนะไอตัวนี้คิดว่าโคจะอยู่สัก tier ไหน
เหมือนเดิมเลยพี่แบบข้างๆเลยไปอยู่ข้างๆกันเลยผมคิดว่าให้มันอยู่เก่งกว่าดีกว่าเพราะว่าไอ้นี่อย่างน้อยเมื่อกี้สู้นานกว่ามองในแง่ดี
ก็จริงก็จริง ฉันก็ไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับนายกโคแมน คิดว่าตัวนี้ควรจะอยู่สัก tier ไหน
ดีเลยพี่ มันก็คือแบบมนุษย์ธรรมดาแบบเราเนี่ยแหละพี่ แค่มีอุปกรณ์นิดหน่อย ถ้าที่ผมจำได้นะ เหมือนกับว่ามันมีเอเลี่ยนกลุ่มหนึ่งมา แล้วเวลามันมันกินข้าวโพดไปอะไรเงี้ย มันก็จะอึออกมาเป็นทองอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่ ไอ้นี่แม่งเกิดโลภขึ้นมา ก็เลยจับเอเลี่ยนตัวหนึ่งแอบขังเอาไว้ เพื่อให้ผลิตทองให้มัน ก่อนที่จะโดนพวกเบนเปิดโปงแล้วก็จัดการ มันก็คือมนุษย์ธรรมดานี่แหละ ผมแค่แบบขอให้พี่เติ้ลเอาเข้ามาเพราะว่ามันผมจดจำได้เฉยๆ แล้วพี่เติ้ลคิดไงบ้างกับไอ้ตัวเนี้ย
จะบอกตรงก็แม่งก็คือคนธรรมดานี่แหละ แต่แค่มันเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วมันก็โลภด้วย เอาจริงมันไม่ได้มีอะไรเลยนะไอตัวเอเลี่ยนตัวนั้นอะคือมันก็ไม่ได้เก่งมาก ไม่ได้จับเองด้วยซ้ำไปบางทีอะแต่แค่แบบให้คนมาจับถามว่ามันเก่งไหมก็ก็ไม่อะ ให้กากสุดเลยใน list เนี้ยถ้าอย่างนั้นเราก็มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับอัลบิโดไอคิดว่าควรจะอยู่สัก tier ไหนเดีย
โอ้ผมให้ S เลยนะพี่ตัวเนี้ยให้ S อยู่หลังวิลแก๊กเลยแล้วกันก็อยากให้รู้กัน Omnitrix มันเป็นสุดยอดอุปกรณ์ที่โคตรเทพอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผมรู้สึกว่ามันมันโหดมากก็คือช่วงท้ายๆแหละกับ Ultimatrix ผมจำได้เลยแบบครั้งแรกที่ดูคือผมรู้สึกว้าวมากเลยตอนเด็กอะแบบเฮ้ยไอ้นี่แม่งมีนาฬิกาที่แบบเก่งกว่าเบนอีกแบบร่างวิวัฒนาการขั้นสุดยอดอะไรเงี้ยเปลี่ยนแบบเอเลี่ยนธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธสุดยอดได้มันยังตาตึงใจผมถึงทุกวันนี้เลยว่าแบบอัลบิโดกับ Ultimatrix แม่งคืออะไรที่โคตรสุดยอดเลยพี่แล้วพี่เติ้ลคิดว่าไงกับตัวเนี้ย
tier S อะผมเห็นด้วยนะ แต่ผมคิดว่าควรจะอยู่หน้าวิลแก๊กเพราะว่าไอวิลแก๊กตัวเนี้ยคือเรานับกันที่ว่าตอนมันยังไม่ได้แบบว่ามี Omnitrix อะไรอย่างเงี้ยไงซึ่งถ้าเกิดมันสู้กันตัวเปล่าเนี่ยอัลบิโดเนี่ยคิดว่าน่าจะตบได้เพราะว่ามันมีร่าง ultimate หลายตัวเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับพี่น้องลีโดนี่คิดว่ามันควรจะอยู่สัก tier ไหนอะ
ผมให้อยู่ tier B เลยพี่สำหรับผมผมคิดว่าพี่น้องลีเดอร์มันออกแนวเป็นตัวโจ๊กมากกว่า คือแบบออกแนวเอาฮามากกว่าไม่ค่อยจริงจังอะไรขนาดนั้นนะพี่ เพราะไอ้ความฮาบ้าๆของมันเนี่ยแหละพี่มันก็เลยแบบทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็มีความอันตรายของมันอยู่
ไอพี่น้องลีเดลเนี่ยความสามารถคือพละกำลังมันก็จะเหนือกว่ามนุษย์นะสามารถแบบต่อสู้กับตัวสายกำลังของเบนได้ สิ่งที่มันโกงมากกว่านั้นคือมันยังมีอาวุธพวกปืนระเบิดอะไรพวกนี้เต็มคลังอ่ะและแถมมันยังสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆด้วย จากการที่มันเป็นร่างโคลนคือมันเกิดใหม่ได้เรื่อยๆอ่ะแต่ว่าใน fight หนึ่งอ่ะมันอาจจะไม่ได้กลับมาในทันที มันจะแบบว่า fight นี้แตกแล้วมันก็กลับมาในตอนหน้าอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นอมตะมันเกิดได้เรื่อยๆเนาะ
สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่าสองพี่น้องเนี่ยอันตรายก็คือแบบความบ้าความมึนของมันเนี่ยแหละที่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่สองพี่น้องไปขโมยของเล่นมาแล้วก็เกิดทำให้ไอ้ของเล่นไอ้เนี่ยมันวิวัฒนาการตัวเองจนกลายเป็นอาวุธที่โหดขึ้นแล้วก็กลับมาส่งกับเบนเฉยเลยเพราะไอ้ความมึนกับความบ้าของมันเนี่ยก็เลยทำให้ตัวนี้อันตราย
อืมนั่นน่ะสิถ้าเกิดเรานับความสามารถทั้งอาวุธความเหลี่ยมความมึนทุกๆอย่างในตัวของสองตัวเนี้ยมันควรจะอยู่สัก tier ไหน
ผมให้มากกว่าพวกนักฆ่าอีกพี่เพราะมันเดาทางไม่ได้นี่แหละ
อืมก็จริงฉะนั้นก็เอามันขึ้นไปเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับ Hex พ่อมดของจักรวาลเบนเทนซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่ามันเก่งขึ้นไหมคิดว่ามันเก่งขึ้นปะมันดูไม่ค่อยต่างจากเดิมเลย
อย่างที่พี่เติ้มพูดเมื่อกี้เลยมันไม่ต่างจากเดิมอะภาคคลาสสิกที่มันมีแบบพวกแบบศิลา ห้อยคออะไรพวกเนี้ยมันโหดกว่าอีกแต่ผมคิดว่ายังไงมันก็ยังอยู่ A เหมือนเราจะได้เห็นว่าไทม์ไลน์อนาคตอะที่เป็นไปได้อย่างหนึ่งอะที่แบบเกวนไม่อยู่อะไรเงี้ยคือมันครองโลกได้เลยนะไอตัวเฮกอะแสดงว่ามันต้องมีความสามารถอะไรที่แบบชนะทางพวกเบนกับเควินได้ถ้าเกิดไม่มีเกวนอยู่อะ
ถ้าแถมพวกวิชาอะไรแบบเนี้ยตอนเด็กๆมันอาจจะก็แค่ใช้พลังจิตหรือยิงพลังใส่อะไรอย่างนี้ถูกป่ะอาจจะมีแบบทำพิธีอะไรบ้างแต่ว่าตอนเนี้ยมันจะมีพวกสามารถล็อกพลังของพวกจอมเวทได้ด้วยถือว่าโกงนะยิ่งยิงพลังใส่ barrier ของมันอะพลังมันก็จะยิ่งขังเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งโดนขังแน่นขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยถามว่าเก่งขึ้นไหมก็อารมณ์เหมือนว่ามันโชว์พลังมากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้มากกว่า ผมเลยจะขอให้มันอยู่ A เลยแล้วกัน แล้วถ้าพูดถึงเฮกแล้วเนี่ย ก็จะขาดเธอคนนี้ไปไม่ได้กับชามแคสเตอร์หลานของลุงเฮกนั่นเอง ชามแคสเตอร์ภาคนี้ไอคิดว่ามันเก่งขึ้นขนาดไหนปะ
โหเก่งระดับผมคิดว่ามากกว่าเดิมเยอะเลยอะพี่แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดลุงเฮกอะผมให้มัน B นะพี่น้อยกว่าไซฟอนอีกเก่งกว่าแร็กนาร็อกคือผมรู้สึกว่าชามแคสเตอร์อะมันจะเก่งจริงๆก็ช่วงภาค Ultimate Alien นี่แหละส่วนภาค Alien Force อะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการแนะนำชามแคสเตอร์มาใหม่ให้เรามากกว่าถ้าแบบหน้าตาผมให้ S S S เลยพี่ tier ผมก็ให้แค่ B แล้วกันความสามารถโดยรวมความเก่ง
หลังไซฟอนอะถ้าลองมาวิเคราะห์กันดีๆแล้วเนี่ยไซฟอนมีอุปกรณ์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ชามเนี่ยสายเวทมันก็ถือว่าพลังมันก็โหดขึ้นนะรวมไปถึงมันยังมีพวกอสูรศิลาที่แบบว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วแถมว่าพวกวิชาการโจมตีมันก็แรงแรงกว่าเดิมนะ
อาจจะอย่างที่พี่เติ้ลว่านะแต่ว่าผมคิดว่าวิชาของชามแคสเตอร์มันยังไม่ค่อยดีขนาดนั้นมันมาดีจริงๆตอน Ultimate Alien อะ
คือเอาจริงๆอ่ะถามว่ามันโหดขนาดนั้นไหมก็พูดยากเพราะมันก็มีการดูดพลังจากเกวนอะไรอย่างนี้ด้วยแต่อันนี้อาจจะเป็นการแก้ทางของสายเวทมนต์มากกว่านะซึ่งถ้าเกิดเจอกับพวกไซฟอนเงี้ยไซฟอนมันก็มีอุปกรณ์แบบแปลกๆประหลาดๆเยอะอยู่ก็อาจจะพอสู้ได้แล้วถ้าเกิดกับแร็กนาร็อกอะ
โอ้ขนาดเควินมันยังแพ้เลยพี่สงสัยแล้วต้องเปลี่ยนแล้วแหละอาจจะต้องอยู่หลังเลยด้วยซ้ำ
อาจจะได้อยู่เพราะภาคนี้ตัวละครเก่งๆมันก็เยอะนะ ถ้างั้นเราก็ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับซีเมียนลิงสุดเหลี่ยมแห่งจักรวาลเบนเทนซึ่งผมคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่เหลี่ยมที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้คิดว่ามันควรจะอยู่สัก tier ไหนดี
ผมให้แบบ A เลยนะพี่
A เลยเหรอ
ที่ผมให้แบบรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นของซีเมียนจริงๆก็คือความเหลี่ยมของมันนี่แหละทั้งเหลี่ยมทั้งบิดมาครบเลยเอาตัวรอดได้โคตรเก่งอ่ะ
ถ้านับความเหลี่ยมของมันไปเนี่ยผมคิดว่าอาจจะอยู่หน้าพี่น้องรีเดลแต่ถ้าเกิดสู้กันตรงๆมันไม่น่าจะสู้ได้นะเผลอๆเจอพวกซิกซิกเนี่ยตบก็อาจจะแบบ
อาจจะไปแล้วแหละผมว่าไม่น่าสู้ได้เลยถึงผมจะพูดว่ามันมีพลังแบบสไปเดอร์มังกี้ก็เถอะแต่ว่ามันก็ใช้พลังได้ไม่ไม่ได้ดีเท่าเบนก็คือผมรู้สึกว่าแบบไอ้ตัวเนี้ยมันจะชนะก็ต่อเมื่อแบบเสียเหลี่ยมซึ่งผมดูใน list นี้แล้วก็คือแบบไม่น่ามีใครเสียเหลี่ยมซีเมียน
ใช่เพราะมันเหลี่ยมทุกคน
ถ้าแบบให้ฟรีนี่มันจะดูแบบดูถูกมันเกินไปว่าพี่
ก็ไม่นะไอ้พูดถึงที่มันบอกว่าอาจจะไม่ได้สู้ดีเท่าเบนเนี่ยอันนี้พี่ว่ามันก็มีฉากหนึ่งที่แบบทำให้เบนอึ้งอยู่เหมือนกันนะตอนมันโผล่มาครั้งแรกอะอะต่อให้มีทักษะการต่อสู้ใช้พลังได้ดีกว่าแต่ว่าถ้าเจอกับเซเว่นเซเว่นหรือพวกนักฆ่าหรือพวกเนี้ยคิดว่าก็ไม่ทันอยู่ดีอะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีอุปกรณ์ไงถ้าเกิดอยู่หน้าเซอร์เพนเนี่ยไอ้คิดว่ามันมันจะไหวกับเซอร์เพนปะ
ได้นะพี่เอาจริงเพราะว่าแบบโดนยิงยายใส่ก็ร่วงแล้วเฟอร์เพนอะอย่างที่ผมบอกพี่อะไอไอตัวนี้มันมันเน้นเหลี่ยมไอดูจาก list นี้มันแบบมันไม่มีตัวไหนแพ้เหลี่ยมซีเมียนอะถ้าแบบเอาซีเมียนไปสู้กับคนดีอะไรเงี้ยคนดีอาจจะแพ้แต่ว่านี่เราจัด tier วายร้ายไงมันมีแต่พวกชั่วมีแต่พวกเหลี่ยมเยอะก็นั่นแหละฟรีนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่
อารมณ์เหมือน tier เนี่ยมันจะ nerf ซีเมียนลงมาเรื่องการเหลี่ยมหน่อยนะ แล้วก็ตัวต่อมากันเลยดีกว่ากับซันเดอร์อันนี้ก็จะเป็นเหมือนนักล่าเงินรางวัลอะไรอย่างนี้ ก็จะตามหาพวกของหายากต่างๆ ไอตัวนี้เนี่ยเอ็งคิดว่าถ้าเกิดนับอุปกรณ์ที่มันมีอยู่รวมไปถึงแบบตัวมันเองเนี่ยคิดว่าจะอยู่สัก tier ไหน
ผมให้ A นะพี่ผมคิดว่ามันเก่งกว่าไฟฟอนอีกมันเป็นตัวที่เก่งนะพี่ตัวเนี้ยส่วนพวกความสามารถประสบการณ์การต่อสู้ก็โหดตัวเนี้ยมีหลายๆฉากที่มันโชว์ให้เราเห็นเลยว่าแบบผ่านสมรภูมิมาเยอะมีทักษะการต่อสู้ที่ดี
ก็ถ้าจะให้ดูทักษะการต่อสู้ก็มันก็โหดจริงๆ อาวุธมันก็ถือว่าโอเคอะสามารถใช้สู้กับหลายๆตัวได้เลย แล้วก็เจอกับดีวอยผมคิดว่ามันก็อาจจะพอได้อยู่นะเอ้ยหรือมันหรือมันไม่ได้วะเราก็ต้องมันย้อนนึกดูว่าไอ้ดีวอยตอนเนี้ยมันโหดแค่ไหนเนาะแต่จุดอ่อนของมันมันก็ยังมีไงถ้ามันโดนพังเครื่องทิ้งเนี่ยคือจบเลยทันทีแต่ก็ไม่ง่ายนะถ้าจะเข้าถึงเครื่องมันได้เนี่ยถ้าสมมติว่าไซฟอนมันไปอยู่ในมิตินอแล้วแบบว่าจะบุกไปพังเครื่องของดีวอยเนี่ยคิดว่ามันทำได้ปะ
ผมว่าถ้าแบบมันไม่มีแบบยานพาหนะคู่ใจอะที่บินไปบินมาผมว่าทำยากมากคือถ้าให้มันเป็นตัวเดินดินแล้ววิ่งไปตีอย่างเงี้ยผมคิดว่ายังไงก็แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้ามียานพาหนะผมคิดว่าโอกาสชนะหกสิบเจ็ดสิบเลย
มันควรจะอยู่หน้าดีวอยปะ
ไม่ควรพี่ผมว่าให้ให้หลังเลยเพราะว่าไอ้ดีวายมันโหดนะพี่เอาจริงถึงจะบอกว่าเป็นเพราะเครื่องก็เถอะแต่ผมคิดไม่ค่อยออกเลยว่าแบบตัวที่แบบดับบีลงมาถ้าแบบไม่พังเครื่องแล้วงัดกับมันตรงๆอ่ะจะมีตัวไหนที่ชนะบ้าง
อืมก็จริงงั้นก็เอาขึ้น A ไปเลย แล้วเราก็มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับอัศวินอมตะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรานับรวมทั้งแก๊งเลยนะ ไม่ได้แบบว่ามาเดี่ยวๆแล้วถ้าเกิดเรานับพวกอุปกรณ์หรือว่าพวกคนเก่งๆของพวกเนี้ยแบบมารวมตัวกันเลยนะ คิดว่ามันพอจะอยู่ tier ไหนได้บ้าง
ผมให้ B เลยนะพี่มันอาจจะดูแบบน้อยไปหรือเปล่าพี่แต่ว่าสำหรับผม B นี่มันคือเหมาะสมสุดแล้ว
B อันนี้คิดเหมือนกัน แต่ว่าให้อยู่ไหนดี มันก็มี B หลายระดับอยู่นะ มันควรจะอยู่หน้าใครหรือหลังใครอะ
ปัญหาของอัศวินอมตะพี่ที่ผมนึกออกมันแบ่งเป็นก๊กเยอะอะพี่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันเท่าไหร่คือในภาค Alien Force เราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันค่อนข้างแบ่งแยกกันผมรู้สึกว่าอัศวินอมตะมันจะมาเก่งจริงๆช่วง Ultimate Alien นี่แหละที่แบบมีทั้งอุปกรณ์พร้อมมีทั้งน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่ภาค Alien Force มันยังกระจัดกระจายกันอยู่มันก็เลยไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่รวมก๊กทุกก๊กรวมกันมันก็ยังไม่ได้โหดขนาดนั้น
คือวิทยาการของมันล้ำกว่ามนุษย์อยู่แล้วอะถ้าที่คิดนะ ถ้าเกิดเจอพี่น้องรีเดลกับทั้งกองทัพเนี่ยคิดว่าไหวนะ เพราะแบบว่ามันไม่ได้มาเดี่ยวๆไง แล้วแบบพวกตัวเก่งๆมันก็เยอะอะสมมุติว่าให้สักยี่สิบคนเนี่ยไปลุมจับปุ๊บ แล้วมันยิงปืนใหญ่อัดเข้าไปอะเรียบร้อยก็ไปเกิดใหม่ หรือถ้าเกิดจะกระชามแคสเตอร์ไล่ไม่ทันอยู่แล้ว ขนาดแค่พวกเบนมีอยู่สามคนเนี่ยยังยิงไม่ทันพร้อมกันเลย ซึ่งกองทัพที่มันเรียกออกมาได้ มันก็มีแค่แบบที่ละ สองสาม ตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่คือมากันเป็นพันอะอารมณ์คล้ายๆพวก ดี เอ็น เอเลี่ยนอะแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่า แถมมันมีพวกเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้ด้วยไง ต่อให้มันไม่ได้ร่วมมือกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเซอร์จอร์จยังไม่มาไง ด้วยความที่ว่ามันมีเยอะ แล้วเทคโนโลยีมันแบบค่อนข้างจะแรงแบบยิงอัดทีเดียวอาจจะร่วงเลย ชามเนี่ยไม่น่าจะกันไหวแน่นอน ต่อให้กางโล่ออกมา เพราะว่าถ้ามันยิงกันพร้อมกันสิบกระบอกเนี่ย <laughs> ยิงอัดเข้ามาปุ๊บไม่รอด ส่วนแล็กนาล็อกอันนี้ไม่แน่ใจว่าว่ามันจะ warp หนีขึ้นยานแล้วก็ยิงลงมาได้หรือเปล่า สมมติว่ามัน warp ขึ้นยานเนี่ยไอ้พวกอัศวินอมตะมันมียานอวกาศปะ
ไม่แน่ใจพี่ไม่ค่อยเห็นเลยวิธีการส่วนใหญ่ก็คือวิธีการของมนุษย์ด้วยแหละผมก็ยังคิดว่ามันก็ยังเป็นคนธรรมดาอยู่ดีนั่นแหละถึงจะมีอาวุธโหดก็เถอะ
ผมแม่งโคตรยากเลยอันนี้
เนี่ยยากมากเอาง่ายๆคือผมคิดว่าแบบต่อให้ไม่ใช่อัศวินอมตะนะพี่แต่ว่าเป็นกองทัพทหารอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันก็ยังอยู่บีอยู่ดีอะ
ก็อาจจะจริง เพราะว่าตอนนี้ตัวตึงๆยังไม่มานะ ถ้าเจอกับแร็กนาร็อกเอาไหวปะ
ไม่ไหวอะพี่ผมมองไม่ออกเลย
ถ้างั้นก็ให้มันอยู่หน้าชามไปแล้วกัน ถ้างั้นเราก็มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่า กับตะลุงสีแดงกับสีฟ้า ไอ้พวกเนี้ยรู้สึกว่ามันจะไม่มีชื่อบอกด้วยซ้ำ แค่เป็นหัวหน้าทั้งสองฝ่ายบนดาวดวงหนึ่ง แล้วถ้าเกิดจะวัดเนี่ยอาจจะต้องเอาทั้งกองทัพที่ตอนสุดท้ายเนี่ยมันรวมตัวกันกลายเป็นมุราสกิมาไล่กระทืบเบน ประเด็นคือมันเกณฑ์กันมาทั้งดาวอ่ะ <laughs> มันไม่ได้แบบว่าแค่บางกลุ่มนะ คิดว่าแร็กนาร็อกไม่น่าจะไหวด้วยซ้ำถ้ามันมากันขนาดเนี้ย
โหเออมันเป็นกองทัพเลยพี่กองทัพแบบใหญ่กว่าซูวินอีก
แต่อาจจะไม่ถึงขั้นไซฟอน เพราะไซฟอนมันก็คุมกองทัพวิลแก๊กอีกทีหนึ่ง เหมือนกับว่าเป็นผู้บัญชาการอะไรเงี้ย คือสมมุติว่านับรวมไปด้วยเนี่ย เผลอๆไซฟอนมันจะอยู่เหนือกว่าซันเดอร์ด้วยซ้ำไปหรือเราควรจะอัพไซฟอนวะ มันก็บัญชาการกองทัพวิลแก๊กอยู่อีกระดับหนึ่งอะ
ผมเห็นด้วยกับพี่เติ้ลนะตัวมันก็โหดอยู่แล้วดีกรีมันก็ไปถึงครับเรียกได้ว่ามือขวาของวิลแก๊กเลยก็ได้คุมกองทัพระดับหนึ่งอย่างน้อยมันก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวผมคิดว่าเพิ่ม tier ให้มันก็ดีนะพี่ให้มันมากกว่าฟันเดอร์แล้วกัน
จัดไปเลย ส่วนตาลุงเนี่ยอาจจะอยู่หน้าแร็กนาร็อกเพราะว่าเทคโนโลยีมันโหดกว่าพวกอัศวินอีกนะตอนนี้นะ ถ้างั้นเราก็มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับไมโครชิปไอ้คิดว่าไอ้พวกเนี้ยควรจะอยู่สัก tier เนี่ย
หนึ่งในอาวุธที่โหดที่สุดในเรื่องเบนเทนผมให้มันอยู่ S เลยนะพี่เอาจริงป่ะส่วนใหญ่ S มันมีแต่แบบกองทัพอะดิพี่ผมเลยไม่แน่ใจว่าไมโครชิปมันแบบเน้นเป้าหมายส่วนบุคคลอะไรเงี้ยหรือว่าแบบหมู่คณะนิดหน่อยไม่ได้ถึงขั้นแบบกวาดทีเดียวแบบเป็นกองทัพ
มันเรียกออกมาได้เท่าไหร่ก็ได้อะมันสามารถสร้างเป็นคนเป็นอาวุธหรือเป็นอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันสร้างมาแบบได้เรื่อยๆเรื่อยๆถ้าให้เวลามันมากพอนะ
ถ้าเป็นเป็นนี้ผมให้มันมากกว่าอาบิโดอีกนะพี่นั้นไม่นับกองทัพนะพี่ผมว่ามันอาจจะโหดที่สุดเลยก็ว่าได้ตัวตัวแบบแทบไม่มีใครชนะแล้วมั้ง
แต่ว่าจุดอ่อนมันอ่ะมันจะอยู่ที่ตัวนางพญาดิสมมติว่านางพญาโดนกำจัดอันนี้คือจบเลยทันทีนางพญาตัวมันเล็กประมาณแบบว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอะแถมมันจะมีการแบบคุ้มกันจากไมโครชิปอะไรอย่างเงี้ยด้วย
มันอยู่มีจุดอ่อนเดียวเอง
แต่ในเนื้อเรื่องมันก็โดนแบบหยุดได้เพราะว่าเบนแปลงเป็นนาโนเมกซึ่งอัลบิโดเนี่ยมันฉลาดพออยู่แล้วแต่ว่านาโนเมกอ่ะมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่มีในจักรวาลมันเป็นเผ่าพันธุ์เฉพาะของเบนถ้าเกิดอัลบิโดต้องมาเจอเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนเป็นนาโนเมกทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้ตัวนี้เหมือนมันขึ้นอยู่กับเวลาล้วนๆเลยนะแบบยิ่งเวลานานเท่าไหร่มันยิ่งโหดแต่ว่าถ้าแบบสู้กันระยะสั้นอาจจะแพ้เลยก็ได้
เพราะมันไม่ได้แบบสร้างตัวเองได้เร็วขนาดนั้นอะ
อันนี้ขอพูดถึง Ultimate Alien นิดนึงแล้วกันผมจำได้ว่าเหมือนมีครั้งนึงเห็น Ultimate Echo Echo แพ้ Microchip ด้วย
แพ้จริงแต่ว่าไอ้ที่มันแพ้อะมันประมาทไงมันไม่ได้ปล่อยคลื่นเสียงอัดไปอะอันติเบตโคโคเนี่ยมันต้องใช้พลังคลื่นเสียงใช่ป่ะอันนี้คือมันจะมาต่อยอะเรียบร้อยถ้าเกิดกายภาพเดี๋ยวไมโครชิปมันกินขาดเลยนะก็เลยมองว่าไอ้อัลติเมทโคโคเนี่ยมันไม่ได้ใช้ศักยภาพของมันเต็มที่มันเลยแพ้ก็อาจจะพูดไม่ได้ว่ามันมันแพ้แบบจริงๆอะนะ
งั้นก็ให้ tier S แล้วกันพี่อันดับท้ายสุด
ซึ่งเอาจริงๆไอตัววิกเตอร์วาลาดิสเนี่ยมันก็เป็น host ให้กับตัวไมโครชิปเนาะเป็นแบบนางพญาอยู่ในร่างมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ก็เอามันขึ้นไปด้วยกันนั่นแหละ ถ้าใครยังไม่รู้จักตัววิกเตอร์วลาดิสเนี่ยก็ไม่แปลกใจครับ เพราะว่าครั้งแรกที่โผล่ออกมาเนี่ยจะออกมาในภาค Ben ten Alien Swarm ที่เป็น Live Action ถามว่าเป็นตัวร้ายไหมก็ไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนดีที่โดนไมโครชิปเข้าควบคุมเฉยๆ ถ้างั้นก็มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่ากับไมเคิลมอร์นิ่งสตาร์จะเรียกอีกชื่อหนึ่งคือดาร์คสตาร์ตอนเป็นตัวร้ายแล้ว ถ้าเกิดตัวเนี้ยมาเจอไอ้พวกนี้มันควรจะอยู่สัก tier ไหนพลังมันโกงอยู่นะ
โอ้โห ตัวนี้ผมให้ A พี่ ผมคิดว่ามันโหดนะพี่ตัวเนี้ย คือข้อเสียหลักของไมเคิลคือมันชอบประมาทนะพี่ ถ้ามันไม่ประมาทนะ ผมเชื่อเลยว่ามันก็ชนะพวกเบนได้สบายๆอยู่แล้วอะเหมือนกับตอนที่มันดูดพลังไฮบีดดูดพลังเบนเควินอะไรพวกเนี้ย
จริง คือนิสัยตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะหลงตัวเอง และคิดว่าตัวเองอ่ะตึงที่สุด แต่สุดท้ายแล้วก็ตายเพราะความประมาทของตัวเองทุกครั้งไป ถ้าเกิดเจอกับดีวอยอ่ะว่าไหวนะ เพราะว่ามันดูดพลังได้เลยและดีวอยมันไม่มีพลังอะไรจะแก้ได้อะก็แค่โดนดูดไปก็จบ คือต่อให้มันมีพลังมากแค่ไหนอะสุดท้ายแล้วก็โดน ขนาดเกวนยังไม่รอดอะถ้าเกิดจะอยู่ใน tier A เนี่ยผมว่าอยู่เหนือกว่าดีวอยแต่ว่าถ้าเกิดมาเจอกับเฮกอะคือเฮกอะมันสามารถโดนดูดพลังได้ก็จริง แต่ว่าวิชาการต่อสู้ของมันเนี่ยมันมีแบบพลิกแพลงเยอะมาก สมมติมันปล่อยฟองอากาศเข้าไปปุ๊บให้ไมเคิลโดนขังเนี่ยแล้วมันจะดูดพลังหรือปล่อยพลังใส่เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับฟองอากาศ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันดูดพลังจาก barrier เนี่ยมันจะสามารถแบบทำให้ barrier สลายได้เหมือนกับโคม่าสโตนหรือเปล่า เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ barrier mana เหมือนกับของเกวนอะแต่คิดว่าเฮกน่าจะโหดกว่า
เท่าที่ผมจำได้ผมรู้สึกว่าแบบพลังของไมเคิลมันค่อนข้างคลุมเครือ บางทีมันก็บอกว่าเป็นมาจากเวทมนต์บ้าง มาจากแบบพันธุกรรมบ้าง ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าพลังของมันจริงๆแล้วมันคืออะไรอะพี่
ใช่ ไม่มีใครรู้ ทีมงานยังไม่รู้เลยอันเนี้ย แต่คิดว่าต่อให้มันเป็นเวทมนต์อะไหวอยู่ดีนะเฮกอะ
ยิ่งเฮกในภาคนี้ผมคิดว่าแบบไม่ติดประมาทแล้วด้วย ส่วนไมเคิลก็ยังติดประมาทเหมือนเดิมแหละ งั้นเอาไปอยู่ tier หลังเฮกแล้วกันพี่
ใช่แล้วก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน งั้นก็ขึ้นไปเลย แล้วก็ตัวต่อมากับ วอลแคนัส เอาจริงๆพลังมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ภาคเนี้ยมันจะมีลูกน้องเพิ่มเข้ามาด้วยก็จะนับเป็นส่วนหนึ่งของมันละกัน ถ้าเกิดรวมลูกน้องไปด้วยมันจะควรจะอยู่สัก tier ไหนดี
ผมให้ B เฉยๆพี่ไม่ไม่ค่อยโหดอะไรมาก
ก็พอๆกับพวกเซเว่นเซเว่นกับอาร์แครปอย่างงี้ป่ะ
ใช่พี่ แต่ว่าภาษีมันดีกว่าตรงที่แบบมีลูกน้องตัวเล็กๆคอยรับใช้อยู่ ผมให้มันเป็นรองชามแคสเตอร์อะ
ก็จริง คิดว่าน่าจะผ่านชามแคตเตอร์ไปไม่ได้ คือไอ้สองตัวเนี้ยมันก็เคยร่วมมือกันมาก่อน ตอนที่ไปรวมกับพวกซัมโบโซ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ และแถมคิดว่าชามแคตเตอร์เนี่ยจะมีลูกเล่นอะไรเยอะกว่าด้วยนะ งั้นก็เอามันขึ้นไปเลยละกัน มา แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายใน list นี้กันแล้วนะครับผม กับเซอร์สแกร์ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันโผล่มาในภาคที่สองเนาะแล้วว่าพลังมันเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นสักนิดสักหน่อย รวมไปถึงตัวมันเนี่ยยังมีกองทัพด้วย
โอ้โหไม่ว่าเราจะจัด tier กี่ครั้งผมก็ยังเชื่อเสมอเลยพี่ว่าซื้อสแกร์อยู่ S tier เสมอ
เอาจริงๆเซอร์สแกร์เนี่ยถือว่าภาคนี้มันก็โหดขึ้นจริงๆนั่นแหละ รวมไปถึงมันยังสามารถเข้าสิงวิลแก๊กได้ด้วย ซึ่งในภาคนี้เนี่ยวิลแก๊กถึงกับต้องหนีออกจากดาวเพราะว่ามันคนเดียวเลย ทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนปล่อยมันออกมานะ คือตัวของเซอร์สแกร์เนี่ยจุดอ่อนมันค่อนข้างจะง่อยไปหน่อยกับการแพ้แสงแดดแบบโดนเผาหายไปเลย แต่ว่ามันก็ยังสามารถคืนชีพกลับมาได้เรื่อยๆ รวมไปถึงความสามารถในการเข้าสิงร่างของมันเนี่ยก็ยังโกง แล้วก็สามารถโจมตีระยะไกลโดยการปล่อยลำแสงออกมาได้ แล้วถ้าเกิดมันไปเจอกับเฮกอะไรพวกเนี้ยมันเจอกับหมอผีอะมันจะไหวปะ
อย่างเงี้ยผมคิดว่าเฟอร์ฟแกก็จัดการได้อยู่แล้ว เราจะสู้กับสิ่งที่เราแบบสัมผัสไม่ได้ได้ยังไง
แต่ถ้าเกิดเราจะมาดูกันที่ตัว S tier เนี่ยด้วยความที่ว่าตอนนี้มันมีกองทัพนะมันก็สามารถต่อสู้กับพวกไฮบริดอาจจะพอได้ตอนที่มันสร้างกองทัพเนี่ยมันจะอยู่ที่ดาววิลแก๊กเซียของวิลแก๊กตอนนี้มันกำลังแบบสร้างยานรบอยู่ซึ่งความสามารถใหม่ของมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้คนบนดาวเนี่ยกลายเป็นแอตโตนิวไลท์เหมือนกับมันได้โดยการเข้าสิงซึ่งไอ้พวกนั้นน่ะก็สามารถแพร่เชื้อไปได้เรื่อยๆเลยเรียกได้ว่ามันเร็วยิ่งกว่าซอมบี้อีกอะถ้ามันไม่โดนหยุดโดยเบนเนี่ยคิดว่ามันจะยึดกองทัพของไฮบริดได้ปะ
ผมว่าสบายพี่มันโกงนะพี่คือสแกธรรมดามันก็โกงอยู่แล้วยิ่งมันมีกองทัพอีกก็ยิ่งโคตรโกงเลยเหมือนที่วิลแก๊กพูดอะตอนมาเจอกับเบนอะสาเหตุหนึ่งที่เบนไปช่วยอะเพราะว่าแบบกลัวเซอร์สแกมขยายอำนาจไปเรื่อยๆถ้าเกิดเบนไม่ไปหยุดหรือว่าวิลวิลแก๊กกับแพ้ไปก่อนผมคิดว่าจักรวาลนี้น่าจะแบบอาจจะทำภาคแยกนี้ด้วยซ้ำภาคแบบสงครามกับโกสซีกอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดจะให้สู้กับกองทัพไฮบริดเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยีแบบมันล้ำหน้าเผลอๆจะยิ่งกว่าเกาแวนด้วยซ้ำถ้าเกิดมันสู้กับพวกเซอร์สแกร์เนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่สามารถหยุดมันได้นะอย่างเช่นพวกปืนลำแสงแบบแสงอาทิตย์อะถ้ามันสู้กันจริงๆอะไอ้พวกนี้จุดอ่อนมันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันแพ้แสงถูกป่ะแล้วแต่พวกนี้มันไม่มีกันแสงด้วยอะคือนอกจากแสงใช่ป่ะพวกสถานะการจับต้องไม่ได้อะมันก็สามารถถูกแก้ได้นะเพราะว่าวิลแก๊กอะมันก็ยังมีอุปกรณ์ที่สามารถต่อยเข้าก็คือแบบจับพวกนี้ได้เลยแล้วคิดว่าถ้าวิลแก๊กยังมีอะกองทัพที่ล้ำกว่าอย่างไฮบริดอะก็คิดว่าน่าจะหาทางสร้างขึ้นมาได้ไม่ยากเท่าไหร่ส่วน Incursion ด้วยความที่ทหารของมันอะไม่ได้โหดขนาดนี้มันแพร่ขยายขนาดไม่ได้ด้วยซึ่งถ้าทำสงครามระยะยาวอะตัวของกองทัพเซอร์สแกร์คิดว่าน่าจะกลืนกินได้เลยแต่ก็ติดตรงแสงอีกอะสมมติมันสร้างปืนแสงอะฉายไปทั้งดาวเลยไง
แต่กว่าคนจะรู้ว่ามันแพ้แสงอาจจะแบบชนะไปแล้วก็ได้นะพี่ลองคิดดูถ้าแบบซูสแกขึ้นยานของแบบจักรพรรดิได้อะแล้วแบบควบคุมทุกคนควบคุมจักรพรรดิอะไรเงี้ยผมคิดว่าแบบไม่น่าทันเพราะว่าจุดอ่อนอีกอย่างที่ผมไม่ได้พูดไปตอน Incursion อ่ะคือมันอยู่ที่แม่ทัพเนี่ยอยู่ที่จักรพรรดิคือแบบถ้าเกิดจักรพรรดิเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยกองทัพมันเหมือนหยุดไปเลยนะพี่แต่กับการพวกไฮบริดอ่ะมันเป็นสภาที่แบบอยู่ที่ดาวบ้านเกิดต่อให้พวกผู้นำตายไปอ่ะเจตนารมณ์ของกองทัพก็ยังอยู่เหมือนเดิมที่จะทำลายจักรวาลแต่คือถ้า Incursion อ่ะผู้นำเกิดแพ้ไปเกิดแบบตายไปนู่นนี่นั่นอ่ะผมเชื่อมันหยุดเลย
แล้วถ้าอาบิโดอะเอเลี่ยนในตอนนั้นมันจะมีตัวไหนที่แบบพอจะสู้ไหวปะ
มันจะมีแบบในภาค Ultimate Alien นะพี่ที่เป็นแปลงเป็น Ghost Freak แล้วเข้าไปในแบบ Ultimate อ่ะมันก็ยังแพ้อยู่นะพี่
แต่ด้วยความที่ว่าอันนี้มันก็มาเป็นกองทัพนะอาบิโดไม่น่าจะไหวขนาดกองทัพฮิวมังกาซอร์มันยังไม่ไหวเลย
ผมคิดว่าวิดีโอแพ้ด้วยซ้ำ
ถ้าอย่างนั้นก็เอามันขึ้นไปเลยแล้วกันนะ เอาละครับและนี่คือ tier list ที่เราจัดขึ้นมาในวันนี้บางตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกผมรวมไปถึงข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นการที่แบบว่าคิดแบบสดๆอ่ะไม่ได้เป็นการหาข้อมูลมาแบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครที่มีข้อมูลหรืออะไรที่ผมไม่ได้พูดถึงไปเนี่ยสามารถเม้นต์มาบอกกันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวที่โหดที่สุดใน list เนี้ยก็คือกองทัพไฮบริดส่วนตัวที่กากที่สุดก็คือนายกนั่นเองครับเพราะเป็นคนธรรมดานั่นเองเอาละครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเอ้ยเดี๋ยวนะคลิปนี้ลืมอาจิตไปนี่หว่า